สวัสดีค่ะเจนเทน Channel ค่ะ วันนี้นะคะมาเข้าเวร จุดด่วนจุด อำนวยความสะดวกสำหรับประชาชน จุดคัดกรองที่มาจาก ต่างจังหวัด นะเสียงสีเขียวนะไอ้สีแดงเนาะแต่บ้านเรายังเป็นสีเขียวสีขาว สีขาวรอบนี้สีขาวอยู่นะคะ สำหรับทีมงานนะคะ วันนี้อยู่กันห้าคนนะคะวันนี้มีใครบ้างเรามาดูคะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนะคะ แนะนำตัวตนของอีสันนะคะ อีสันก็เป็นอสมอยู่บ้านน้อยเศรษฐีจ้า อีสันก็ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายมา
แนวกินก็เริ่มมาแล้ว
สู้สู้
อีสัน
สู้
สู้
จะ
สู้
สู้ บ้านไหนเศรษฐีสู้หมู่เจ็ดสู้ใต
อ่า อีสัน อีสันนี่รักในห้น้าที่ของอีสันนะคะชอบค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ายศของอีสันนี่ก็ ก็สิได้มานี่อสม
ตำแหน่งนี่บ่
จ้า เรียนจบมาตั้งโดนตั้งดีก็ได้ทำงานแค่นี้อีสันก็พอใจ
เออจิตอาสา โอเคเป็นจิต
<laughs> อีสันดีใจแหงค่ะอีสันได้ทำงานคู่กับอัน
มูไล่ออกก็บ่ออก
<laughs> กรมการปกครองหรือว่า
ว่าให้หมูเว่าน้ำเนี่ย
เราอย่างก็อปปลบ่เขาห้องว่าอย่างอปปล
ไล่มูออกเลย นี่ยังไปล่ะนี่
อปปลบ่อะไร
นี่บ่
เอออันนี้
เอออันนี้อ๋อ
อ๋อชลบ
อันนี้ อันนี้เรามาในนามของชลบ
อันนี้มาในนามของสลบจ้ะอัน
หลายตำแหน่งเนาะ
เดี๋ยวนะคะ ส่วน ส่วนคนนี้นะคะ อีสันก็ขอขอแนะนำค่ะ แนะนำตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาโยกกล่องแล้วหนูแน่มาเห็น
ค่ะ ค่ะอันนี้ละอองดาวค่ะ
สวัสดีค่ะ อสมวันน้อยเศรษฐีค่ะ
อืม
สู้ๆค่ะ
ค่ะ อันนี้เราเป็นฝ่ายไอปฏิบัติการหน้าที่แบบว่าแล่นต่ำโควิดนะคะ
เห็นแต่หัว เห็นแต่หัว
อืม
อ่ะนะคะไปหาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะ อ่า คนนี้นะคะ คนนี้มาใน หน้าที่อะไรคะ
ฝ่ายปกครอง
บอกค่ะ
นะครับฝ่ายปกครองมาดูแลความปลอดภัยทั้งหมด
คือบอกสวัสดีประชาชนแน่ค่ะ
อ๋อเหรอสวัสดีครับวันนี้ไม่ได้ใส่หมวกก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้
บ่ได้จัดบ่
ครับผม
อันนี้เขาห้องว่าจัดบ่ไอ้
<laughs> ถ้าใส่หมวกเธอต้องทำอย่างนี้
โอ้ตั้งนี้บ่จัดบ่จ้า
ได้
อ่ะค่ะ แนะนำอีกคนหนึ่งค่ะ นี่ผู้ใหญ่บ้านใจดีของ
สุดรอ
ครับสวัสดีครับ
เรา ค่ะสุดรอ
โอ้ยผู้ใดรอทอเด้อผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ครับผม
บ้านข่อย
จ้า ผู้ใหญ่บ้านก็มาทำปฏิบัติหน้าที่ตาม เอ่อที่ได้รับมอบหมายมาพาลูกบ้านมาทำนะคะ ผู้ใหญ่บ้านใจดี ค่ะ อนุมัติ อนุเคราะห์อนุเคราะห์ไอ อนุเคราะห์ไอสนับสนุนมาตั้ง หลายบาทตื่นจ้ะ
ตอนนี้ทำหน้าที่ ดูแล ใช้เวลาอยู่ที่นี่คือเจ็ดวันนะ จุดนี้ จุดนี้จะทำการอยู่ที่เจ็ดมื้อ นี่เมื่อเช้า
อีสานบ่ตี
หกโมงเช้า
<laughs> อีสานนี่บ่ตีหยังค่ะอีสานตีแต่ว่าสถานที่นี่มันเหม็น
<laughs> เออ มันอยู่ใกล้คลองน้ำเนาะโอ้บรรยากาศ
จ้ะ
บรรยากาศการทำงานค่ะ บรรยากาศการทำงานกัน ทำหน้าที่ อ่า
อ่ะขอเรียนเชิญในเด้อผู้ใดที่มีให้กำลังใจน่ะนะกำลังใจมาให้อีสันในอีสันทำงาน
ผู้ช่วย ผู้ช่วยก็กำลังจะไปส่งเอกสารบ่
ส่งเอกสารให้กับคนที่เข้าเวรต่อ
คนเขาเวทต่อก็ต้องไปบอกเขาเจ้าประกาศแล้วครับบ่เป็นหยังก็
อัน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 
ประกาศแล้ว
อัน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 ขอบคุณ
ไป
ประกาศอยู่แต่ว่าให้
หลายๆเด้อนี่ก็เด้อ
เจมุกวัสดุ
ขนมเกี๊ยวกุ้งนี่ขอบคุณหลายๆ
เพราะอันนั้นเพิ่นบอก
เจ๊มุกพัสดุแล้วก็ไอ้ลุงใส
บอก
เลือดวิไล
เป็น
แซ่บ
มีของฝากนะวันนี้มาในชุด ชลบ
ที่ลืมดูแล
อะไรอะไรละปิว
ไปส่งใส่เอกสาร
เอาไปส่งทุกคนหน่อยเด้อ
สารเท่าไหร่
อสมไม่ต้องส่งก็ได้เขาดูในไลน์
เออ
แต่ก็แต่ก็ต้องส่ง ส่งก็ได้ส่งส่งบางคนก็มองไม่เห็น
ตรงทางบ้าน
ว่าแม่นอันไลน์เพิ่นมันบ่ชัดเจน
น้ำกับผู้แบบ
มันเหลียวบ่เห็น มันเหลียวบ่เห็น มันมืดเออต้องไปถาม
ของเจ้าบ้าน
เออไปนอนแล้วเออ
พี่ของเจ้าอยู่พี่ อ่า มันเอ้ยกินที่แรกกันเหี่ยว เหี่ยว เดี๋ยวนี้บ้าแล้วเหรอ
เข่าของน้ำน้ำกบทันเมื่อคืนนี้
บ่เกือบตายเลย
อ๋อตรงนี้มืด
ขนาดเข่ามาแล้วเด้อ
นะคะ
ดีนะ น้ำอาบ
สำหรับวันนี้นะคะ เจน Channel ขอขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์
ขอจบการแสดง
กด subscribe ให้นะคะ
จัดอันนี้นะเครื่องหมายจัดเขาเอิ้น
ถ้าใส่หมวก อ่า เราอันนี้ก็เหมือนกันชลบก็เหมือนกัน ถ้าไม่ใส่หมวกนี่ให้รับไหว้สวัสดีแต่ถ้าใส่หมวกต้องอย่างนี้
สวัสดีเออ เออ
จัด
ทันที
ค่ะเขาห้องว่าจัด
ห้านิ้วสิบ่
ขึ้นทั้งหมดนี่ค่ะ
จัดจัดอยู่ไห
นะมีการสอนกันบอกกันไว้นะ
เอ้าทหารเป็นสิได้เหรอ
ครับขึ้นเห็นละ แตะแตะตรงหมวกแตะตรงหมวก
อืมแต่ปลายหมวกปีกหมวก
อ่าสี่สิบห้าองศาวางมือให้ได้สี่สิบห้าองศา จ้ะปลายหมวก จ้า อย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าคุณครูสอนมา
จ้าขอบคุณ
ต้อง บอกได้เพราะว่าหนูเรียนมา
หมอเรียนหมอ
<laughs> หมอเรียนมาแล้วนะคะ
หมอเรียนหมอรู้
เมื่อนี้ก็สิอยู่จังสี่แหละค่ะพี่น้อง จะนอน กาเศร้านี่สิฮอดบ่ายสามเนาะ
บ่ายสาม
สิบห้านาฬิกา
อืม
กาที่สองก็จะสิมาแตะมือละค่ะ
เออ
แตะเอ่อกาที่สองก็จะอยู่ต่อนะคะมื้อนี้อยู่ช่วงเช้า
เออ
มื้อ วันที่เท่าไหร่เบิดฉันได้อยู่ช่วงกลางคืน ช่วงค่ำแล้วก็ ไปต่อยังมื้อเช้าอีกแหมอีกมื้อนึงแหมก็เป็นของข่อยอีกโอ้สุดยอดเลยข่อย
บ่ บ่ สี่มือมันบ่ทรบเนี่ยอสมโอ้มาแล้วพุ่น
ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้
เออ
ว่ารับรับหน้าที่แบบ
อัศกรอัศกร
ครับผม
ใส่หมวกแก้
อสกรมา
ชลบอัศ
ไหวนะโอ้
อสกร
กร
สามภาพอีกแล้ว
เออ
ถ่ายรูปอีกบ่มักแพงบ่มักถ่ายรูปอยู่
ทางละอ่ะ เออเด้อเด้อเด้อคนรูปรอ
บ่ได้บ่ให้ทายบ่ให้ทาย
เออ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 
โอ้
โอเค อัศกรเวิร์นนะ
เอาใส่แมสใส่แมสใส่แมสด้วยใส่แมสด้วย
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะอัศกร
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รูปรอขอบคุณค่
กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
พวกพวก
ะ